นี่เลยค่ะ
ครับ วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวเล็กๆของแบบของภาพยนตร์ Disney's Wish อ่าพรมหัศจรรย์ ซึ่งก็ได้เปิดตัว อ่านักพากย์สองท่านด้วยก็คือผมเองแล้วก็คุณอิงค์วรันธร
อืมดีใจขนาดไหนที่ได้มีส่วนร่วมในในครั้งนี้ครับ
ครับ อ่าดีใจมากๆครับดีใจมากๆคือตัวผมเองอะคือฝันอยากอยากเป็น animator ตั้งแต่เด็กๆแล้วอยากทำการ์ตูนอยากเป็นนักวาดการ์ตูนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสิ่งที่เรียนมาตลอดแต่ว่าท้ายสุดแล้วก็เป็นลงเอยเป็นนักร้องเส้นทางเปลี่ยนแต่ว่าพอเราได้เห็นงานเนี้ยเรา ยิ่งมันเป็นคนผู้กำกับคนไทยที่กำกับเรื่องนี้ให้กับเอ่อฉลองร้อยปีของดิสนีย์อะผมรู้สึกว่ามันพิเศษมากๆเลยสำหรับเรา
ก็เลยตัดสินใจไม่ยากเลย
โอ้จริงๆแล้วถ้าพอเป็นงานดิสนีย์แล้วจริงๆก็ตัดสินใจรับอยู่แล้วล่ะแต่ว่ายิ่งเป็นอันนี้ด้วยผมยิ่งรู้สึกว่ามันยิ่งมีความพิเศษ
<laughs> อืมนอกจากนี้ยังได้ร่วมงานกับน้องอิงด้วยใช่ไหมพี่ตู่ขา
อืม ใช่ครับใช่ได้ร่วมงานกับน้องอิงด้วยครับ
เป็นไงบ้างครับร่วมงานกับอิง
ผมว่า เขามีบางอย่างที่เหมือนกับอาชา
อืม
เออรูปหน้าแล้วก็เนื้อเสียงเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ความแบบ character ของนางเอกเรื่องนี้มันจะมีความโก๊ะๆเป็นเด็กใสๆอายุสิบเจ็ดที่มีความกล้าที่จะที่จะเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งในในบ้านเมืองเขาอะไรเงี้ยผมว่าผมมีมันมีเห็นบางมุมของน้องอิงซึ่งรู้สึกว่าเออดีสำหรับตัวผมนะผมรู้สึกว่าเหมาะ
อืม ได้เห็นบางส่วนของ
แมกนิฟิโก้เหรอครับ
ในฝีมือเราแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างคะ
อ่าได้ได้เห็นบางส่วนของ
ของ
ของ character ที่ผมเล่นอ่าที่ผมพากย์ก็คือเป็นราชาแมกนิฟิโก้ก็
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าตอนที่พากย์แล้วมันมีบทเกรี้ยวกราดค่อนข้างเยอะ เขาก็บอกว่าพี่ตู่มีมุมนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยครับ
<laughs>
ซึ่งจริงๆแล้วผมเชื่อว่า มันคือความสนุกของงานพากย์อ่ะเหมือนว่าบางทีเราทำสิ่งที่ปกติเราไม่ได้ทำอ่ะแล้วก็ character เนี้ยมันมีความแบบ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็อะไรเงี้ยคือมันมันสนุกมากในการพากย์แล้วมันก็เหนื่อยมากๆสุดๆจริงๆครับเออ
ความยากง่าย
ผมว่ายากคือ ขึ้นชื่อว่าแบบพากย์โดยที่มันมี original ของเขาอยู่แล้วก็ยากอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าว่าพอมันเป็นภาษาไทยแล้วมันจะต้องพยายามให้ให้ phrasing ให้รูปประโยคของเรามันลงตัวกับปากของเขาอย่างสวยงามก็มีความยากของมันแต่ยากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ของ
สวยงาม
character นี้ที่เขา เกรี้ยวกราด ค่อนข้างมากแล้วก็ คอของเราครับก็ อาจจะ พังบ้างเป็นบางช่วงในการพากย์เรื่องนี้ครับ
อ่ะสุดท้ายฝากเลยครับพี่ตู่ขา
ครับก็อยากจะฝากนะครับภาพยนตร์เรื่อง Disney's Wish นะครับพรมหัศจรรย์ซึ่งจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ทั้งภาค original ของเขาเลยซึ่งดีมากๆเรามีโอกาสได้ดูแล้วแล้วก็ถ้าใครดูภาคไทยก็ฝากงานของผมของน้องอิงของนักพากย์ชาวไทย เยอะมากจริงๆ เพราะเรื่องเนี้ยเพลงก็เยอะมากแล้วก็แล้วก็มีแต่เพลงดีๆทั้งนั้น แล้วก็มีแต่ character ที่มีสีสันทั้งนั้นเลย อยากให้ไปดูครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกภาพยนตร์หนึ่งแอนิเมชันหนึ่งที่ให้ความอบอุ่นให้ให้อ่าข้อคิดดีๆ แล้วผมเชื่อว่าตรงตามธีมของดิสนีย์ครับ ผมรู้สึกว่าทุกเรื่องที่ออกมามันสร้างจินตนาการสร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่ให้กับทุกคน เรื่องนี้ก็ไม่ไม่ต่างกันครับ
มาถึงเรื่องเราบ้างค่ะพี่ตู่ยอมทำหมันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะยอมยอมทำหมันใช่ไหมเอ่ย
ไม่มีนะครับยังไม่ได้ทำครับ
เห็นมีข่าวมีมีข่าวว่าปิดอู่แล้ว
เห็นบอกว่าปิดอู่แล้วปิดอู่แล้ว จะมีแค่มีน้องแค่สอง
อ๋อ
อ๋อ
คนหรือเปล่า
ครับนุชครับนุชครับ
นุช
โน้ตอ๋อพี่พี่โน้ตพี่
ภรรยาครับ
อ๋อ
โน้ตพี่นุชยอมแต่
ตั้งแต่ตั้งแต่คลอดแล้วครับ
อ๋อทำไมเขาเป็นข้อตกลงของเรากับพี่นุชเหรอครับพี่พี่ตู่ขา
อืม
ไม่ได้ตกลงกันนะไม่ได้คุยกันไว้ก่อนเลยครับตอนนั้นผมถ่ายภาพยนตร์อยู่ต่างประเทศ
อืม อ่า เออ
แล้วก็พอเขาแล้วเขาคลอดเขาผ่าคลอดเขาก็เลยรู้สึกว่าเออเขาคุยกับหมอหมอก็บอกว่าต้องคุยกับสามีด้วย
อ่า
อ่า
แล้วเขาก็มองว่ายังไงกับเราเราก็คือคิดว่าเรามีสองคนโอเคแล้วแล้วตอนนั้นเขาอยากทำก็เลยก็เป็นเขาทำไป
อ๋อ
เออเขาอ้อนเรานานไหมครับพี่ตู่ขา
อ้อนเรา
เออว่าแบบอยากจะทำอีกเพราะเราต้องปรึกษาเราเป็นคนแรก
พอแล้วนะ
ไม่ก็โทรคุยกันแป๊บเดียวจริงๆเราเห็นตรงกันนะครับเราค่อนข้างจะเห็นด้วยว่าเรามีสองคนเรามีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืม อืม
โอเค
พี่นุชเป็นคนยอมทำพี่ตู่
จะยอมบ้างหรือเปล่านะครับ
ยัง <laughs> ยังใช่ไหมครับ
ผมไม่จริงๆมันก็ไม่ได้ติดอะไรครับแค่กลัวเฉยๆครับแค่นั้นเองครับเออ
อืม อืม
ครับ
ทางทางครอบครัวนี้ว่ายังไงบ้างครับก็คือเอาแค่สองคนพอแล้ว
จริงๆแล้วมันอยู่ที่ที่พี่ตู่กับพี่นุชเลยครับอืม
อืม
อืม
แล้วคุณพ่อเป็นยังไงคะสองคนพอไหม
พอแล้ว
เออ
happy มากๆแล้ว
อืมทำไมเสียงอ่อนจังเลยครับพี่ตู่ครับ
เอ่อไม่ไม่ไม่เสียอ่อน happy จริงๆมีความสุขมากๆกับกับ
อืม อืม
ลูกสองคนลูกสาวสองคนเคยฝันว่าเออถ้ามีลูกชายอีกคนหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้
ค่ะ
สอนเขาโกนหนวด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าดูหนังเยอะไง
อืม อืมถ้าไม่ถ้าไม่
แบบว่า ออกไปโยนลูกเบสบอลกับลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าทุกวันนี้ก็พยายามกับลูกสาวเขาก็ไม่ค่อยเล่น feel นั้นกับผมเท่าไหร่แต่ก็เราก็ปรับได้เรารู้สึกว่าลูกสาวเขาก็มีความขี้อ้อนมีความน่ารักแล้วซึ่งผมแบบหลงมากมากจริงๆอะครับ
ทำไมจู่ๆความคิดมาถึงเปลี่ยนครับพี่ตู่ขาบอกว่าเออจากอยากมีลูกชายอีกสักคนอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเพราะว่าพอรู้เพศอะครับพอรู้ก็เปลี่ยนพอรู้ว่าเป็นลูกสาวก็
อืม ก็เลยเปลี่ยนเลย
โอเค เพราะเราธรรมชาติอยู่แล้วเราก็เลยเลือกเลือกอะไรไม่ได้แล้วก็พอเรามีลูกสาวคนแรกแล้วเราก็รู้สึกว่ามันดีจัง
อืม
ก็ไม่ติด
อืมอย่างตัวอย่างตัวพี่นุชเองได้ถามเหตุผลแบบว่าลึกๆบ้างไหมว่าทำไมถึงแบบว่าอยากหยุดไว้ไว้ไว้แค่สองอย่างเงี้ย
ไม่เราคุยกันครับมันเป็นความเห็นที่ตรงกันเรารู้สึกว่าก็สองคนก็คือคือตอนแรกอยากมีคนเดียวแล้วพอมีคนเดียวไปสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเขาไม่เขาไม่มีเพื่อนแล้วถ้าวันหนึ่งเราแบบ
เออ
เกิดเราไม่อยู่หรือเราอะไรเงี้ยแล้วเขาการที่เขาจะมีใครสักคนหนึ่งเป็นที่ปรึกษาของเขาที่เป็นครอบครัวอ่ามันก็น่าจะดีเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเออมีมีน้องสาวหรือน้องชายให้เขาอ่าดีกว่า
อืมจริงๆตอนที่พี่นุชโทรมาปรึกษาเรื่องทำหมันนะคะพี่ตูมีแบบ
ครับ
แอบคิดว่าแบบไม่ไม่ต้องฉันทำเองไหมเพราะว่าจริง
เรื่องทำหมันมันฮิตเนาะช่วงนี้เนาะตั้งแต่พี่
เออ
ๆใช่
พี่
ใช่กำลัง
เพราะว่าผู้หญิง
แนทนะ
ฮิต
ผู้หญิงทำมันกระทบกว่าเยอะกว่าผู้ชายไง
อืม
อ่าอ่าอ่า
แบบส่งผลกระทบเยอะกว่าพี่ตู่อาจจะแบบไม่ต้อง
กระทบในด้านไหนบ้างอะเอาจริงผม
มันเหมือนแบบว่าแผลมันจะหายช้ากว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบร่างกายมันสรวนใดๆประมาณนี้
อืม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  อ๋อ เอาจริงๆตอนนั้นอะผมไม่ทราบถ้าผมทราบผมก็คงจะคุยกับเขา
อืมอืม
อืม
อืมเราอยากทำแทนเลยไหม
พี่ ตัดสินใจนานไหมครับตอนนั้น
ถ้าถ้ารู้ว่ามันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำแท้งครับ
แล้วตอนนี้มันพอทำไปแล้ว
แต่ตอนนั้นมันไม่ได้ไม่ได้รู้อะไรเลยไงเราก็
อ่
เออ
แบบแล้วเราก็อยู่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกเออเขาอยากตัดสินใจแบบนี้เราก็โอโอเคได้
า
เออ
ถ้าเห็นตรงกันว่าจะไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
เออแล้วตอนตอนนี้คือสุขภาพแล้วก็มันมีเอฟเฟกต์ไหมครับพี่สำหรับพี่นุช
โอเค
ไม่มีนะครับไม่มีครับก็แข็งแรงแข็งแรงดีครับ
เอง อืม อืมเราห่วงอะไรพี่นุชไหมครับพี่
ห่วงอะไรไหมเหรอเอ่อก็ไม่ครับไม่ครับอาจจะมีเรื่องบางทีเราทำงานเยอะๆแล้วเขาอยู่กับลูกเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะมีแบบว่าอยากจะช่วยเขามากกว่านี้หรืออยากจะอยู่เวลามีเวลาอยู่กับที่บ้านมากกว่านี้อะไรเงี้ยในช่วงที่งานแน่นๆอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อืม อืม ตอนนี้คุณพ่อแพ้ลูกอ้อนลูกสาวเหรอคะหรือยังไง
แพ้มากครับแพ้มากจริงๆครับถ้าใครเป็นคุณพ่อจะรู้เลยครับลูกสาวนี่คืออ้อนพ่อนี่คือพ่อคือแพ้ทุกรายอยู่แล้วล่ะ
เออ เออ
เราเตรียมไว้หนวดแล้วเนาะ
เออ
เตรียมไว้หนวด
เต็มไปหนวดไหมครับพี่ตู่
เพราะว่าลูกสาวสองคนเลย
ไว้หนวดแล้วไม่ลองแล้วไม่ค่อยน่าเกรงขามเท่าไหร่ครับ
<laughs> ก็ยังไงครับต้อง
เออ
น่าเกรงขามชอบพี่ตู่ต้องยังไง
เพราะว่าเวลาคุณพ่อเวลาคุณ
มันไม่ firm มันไม่ firm เท่าขนาดนั้นนะครับมันก็เลยดูไม่ค่อยดุเท่าไหร่
เว เวลาคุณพ่อมีลูกสาวนี่เขาต้องเตรียมตัว
เออ
ห่วงลูกสาวนะครับพี่ตู่มีแบบคิดภาพตัวเองบ้างไหมคะ
มีครับคิดอะไรล่วงหน้าไว้เยอะมากเลยครับแต่สุดท้ายแล้วก็แค่เก็บข้อมูลดีกว่าอย่าเพิ่งไปเครียดเก็บข้อมูลเก็บถามเพื่อนเพื่อนที่มีลูกเป็นวัยรุ่นหรือรุ่นพี่หรือใครที่มีลูกแบบโตแล้วเราก็จะถามว่าเฮ้ยเขาดีลกับเรื่องนี้ยังไงอะไรเงี้ยเราก็เก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อที่จะได้รู้ว่าเออในอนาคตเราจะต้องดีลกับมันยังไงผมรู้สึกว่าลูกสาวทุกคนแหละถ้าพ่อดุมากๆพ่อมาเอ่อมาซักไซอะไรมากๆก็จะรำคาญแล้วไม่อยากคุยเราก็เลยรู้สึกว่าอย่าดุเลยพยายาม
เออเช่น อืม อืม อ่า
ค่ะ
เป็นเพื่อนเขาดีกว่าแล้วอะไรที่เรารู้สึกเก็บไว้ข้างใน
หลายๆบ้าน หลายๆบ้านนี่
แล้วให้แม่สืบให้
อ๋อ หลายๆหลายๆบ้านเนี่ยพ่อจะโหดอยู่แล้วเราจะเป็นสายไหนโหดหรือว่าอ่อน
ฮะ
เออคุณพ่อจะเป็นเราจะเป็นคุณพ่อ
โยน
อืม
ใส่ไหนเคยคิดไหมครับพี่พี่ตู่
ผมอะมีความรู้สึกว่าเวลาผมนิ่งๆอะหน้าผมจะดุอยู่แล้วอะครับ
อืม
แล้วก็เสียงผมด้วยอะไรเงี้ยลูกก็จะแอบจะแบบถ้าพ่อเริ่มสอนแล้วเสียงนิ่งลูกก็จะอาป๊าป๊าดุซึ่งป๊าป๊าไม่ดุเลย
<laughs>
อ่าก็เลยต้องพยายามรู้สึกว่าตัวเองอะต้องพยายาม soft ขึ้น
อืม
พยายามใจดีขึ้นเวลาสอนเวลาอะไรต้องต้องสอนด้วยรอยยิ้ม
อืม
แล้วรู้สึกว่าเขาจะรับฟังมากขึ้น
จะเป็นคุณพ่อสายนิ่งแทนสายโหดใช่ไหมครับ
นิ่งก็ไม่ได้ต้องยิ้มแย้มด้วย สายสองต้องเข้า
เออเสียงสองต้อง
สายสองเออเสียง
เสียงสอง
ใช้เสียงสองไหม
สอง
ต้องเข้า
พี่ตู่
ใช่
เสียงสองต้องเข้าเสียงสองครับ
เออ
สอนด้วยเสียงสองตลอดตอนนี้
เสียงสองนี่ต้องเป็นเสียงที่ทุ้มๆต่ำๆนิ่งๆใช่ไหมครับพี่ตู่
ไม่ได้นิ่งปุ๊บคนถามว่าดุทันที
เออเสียงสองพี่ตู่เป็นยังไงอ่ะ
ใช่
หนูอยากฟังเหมือนกัน
เออ
สักนิดหนึ่งได้ไหมคะสักประโยคนึง
เวลาเวลาแบบดุน้องอย่างเงี้ย
เออ นิสาลูกไม่เอานะคะเนี่ย
โอ้นี่คือเสียงสอง
อ๋ออันนี้คือดุแล้ว
เออ
อันนี้คือดุใช่ไหมคะพี่ตู่
อันนี้คือพยายามสอน
อ๋อ
เออ
เสียงสอง
ไป
ต้องเสียงต้องนิ่มๆแบบนี้เพราะว่าถ้าเสียงนิ่งปุ๊บดุอ่ะป้าดุหนูแล้วอะไรเงี้ย
อืมแสดงว่าพอเป็นพอเป็นมีลูกสาวสองคนที่พี่ตู่เปลี่ยนเยอะเลยไหมคะ
มันเราโตขึ้นแหละครับจริงๆอ่ะพอเรา เราเหมือน มันเราเหมือนต้องเป็นร็อกให้เขาคือเขาจะ crazy ขนาดไหนเขาจะแบบว่าหลุดขนาดไหนบางทีมันก็มีช่วงของมันแหละเด็กเขาก็จะแบบถึงช่วงวัยที่บางทีเขาไม่เข้าใจอะไรเขาก็โกรธเขาหิวแค่เนี้ยเขายังไม่รู้ว่าความรู้สึกหิวของเขามันทำให้เขาโมโหเขาก็โมโหอะไรอย่างเงี้ยเราต้องนิ่งเพื่อให้เป็นที่ที่อ่า ที่ยึดของเขาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชัดเจน
ก็เลยรู้สึกว่าเราอะ พอมีลูกยิ่งสองคนแล้วลูกยิ่งยิ่งโตขึ้นยิ่งเราเจอกับความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์เขาเมื่อวัยเขาเยอะขึ้นเรารู้สึกว่าเรายิ่งยิ่ง ต้องนิ่งขึ้นแค่นั้นเอง
ใช้ความนิ่งสสยบทุกปัญหา
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ข้างในนี่ก็คือบางทีเราก็
<laughs>
แอบปีดเหรอ
เนาะเราก็มีแอบปี๊ดบ้างแหละ
เออ
เออ
ทุกคนก็น่าจะเป็น
นิ่งเลยยิ้ม
แล้วถอนแล้วหายใจลึกๆหายใจออกไม่ได้ด้วยนะ
เออครับเอาโอเคครับพี่ตู่ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตู่
Welcome to Star Society.